สวัสดีครับ กลับกันมาสู่ Love is All Around นะครับ คนก่อนสุดท้ายแล้วนะ หัวซินนะ ไป สวัสดีจ้า
gu yi 哥，
อุ้ย gu yi
我好想你啊，gu yi 哥。
คิดถึงจังเลยนะ อุ้ยลูกคุณหนู
gu yi 哥，我要跟你说件事儿，
ฉันมีบางอย่างจะบอกเธอนะ
说完啦。
哦，好。
ฟังดีนะ
我跟我爸说，我跟你嫁了。
ฉันบอกพ่อฉันแล้วว่า ฉันจะไม่แต่งงานกับใครนอกจากเธอ
我知道你可能一时接受不了，但是感情可以慢慢培养嘛。
ใช่ ความรักของฉันน่ะ
现在带你去找我爸。
ฉันจะพาเธอไปพ่อฉันอยู่นี้เลยนะ เอาไว้พ่อมาเฟียวะเนี่ย
小子，
ไอเด็กน้อย
你想要娶她，
ถ้าอยากแต่งงานกับลูกฉัน
得先回答我3个问题。
ให้ตอบคำถาม3คำถามก่อน
准备好就开始。
เราจะเริ่มทันทีเมื่อเธอพร้อม
如果沈慧星抓到你出轨了怎么办？
เว้ย รู้นะควรทำยังไงอ่ะ ถ้าหัวซินจับได้ว่าแกนอกใจอ่ะ
仔细想想，要记住，只有我满意
จำไว้ดีล่ะ
才是正确答案。
คำตอบเนี่ย เอาเว้ย เอ้ย มันกลลวง ผมไม่มีวันนอกใจลูกสาวป้าหรอก
欠什么你？我压根就不会出轨。
ใช่ อุ๊ย สว่างวันทันที
嗯，算你机灵。
ชอบ ไม่เลวเนี่ย
接下来
คำถามต่อไปนะ ไม่ใช่คำถามธรรมดา เอาเว้ย โอ้
这里面
บรรยากาศมาคูลเหลือเกิน
谁才是慧星的理想型呢？
ผู้ชายคนไหนที่ควรเหมาะสมกับ
你要好好考虑一下，
ลูกสาวของฉัน คิดได้ดีล่ะ
再回答这个问题。
ก่อนที่จะตอบแบบไหนดีวะ bossy CEO เหรอ เราก็เป็นไม่ได้นะ ไอ้บอสเชนเราก็เป็นไม่ได้นะ Outgoing and cheerful guy เอาไว้เอากดไม่ทัน
不得不说，我才是慧心的理想型。
เอาไว้ เอาเหรอ ผมเองเหรอครับ ที่เป็นผู้ชายแบบที่หัวซินต้องการ
好，我就喜欢自信。
เอาเหรออุ้ยชอบ
gu yi 哥，你真聪明。
อุ้ยฉลาดจังเลยนะจ๊ะ
自信是好的，
อุ้ย
但不要矫枉过正。
มั่นใจก็ดีนะ แต่อย่ามั่นใจเกินไปนักล่ะ เอาเว้ยใหม่แล้ววะคำถามสุดท้ายใช่ไหม
最后一个问题，我把提问的权利交给你，你呢，需要问出一个令我满意的问题。
ตอบคำถามไม่ดีนะเว้ยคำถามสุดท้ายแล้วจำไว้ล่ะ
记住，我满意才是唯一正确的答案。
เอาเว้ย แต่งงานไหม อันนี้แล้วกันนะ พอใจอาจารย์
我满意。
เอาชอบเฉย
<laughs> 你小子还挺聪明。
其实
ไอเด็กฉลาดชาติเจริญเอาเว้ย
我们俩一开始是想逗逗你。
行，有意思。小子，我告诉你，
เป็นการตอบที่น่าสนใจมากนะแก
只要是慧星开口，我从未否认。
ฉันคงไม่ปฏิเสธได้หรอกจากลูกสาวฉันนะ
当然，
แน่นอนว่า
如果我女儿想让你
ถ้า
消失，
ลูกสาวฉันต้องการให้แกหายไปเนี่ย
全力以赴。
แกก็จะหายไปนะ ตัวอย่างเช่น
你真的做了对不起你的事，
ถ้าแกนอกใจเธอเมื่อไหร่
慧星让你消失的话，
และเธอต้องการให้แกหายตัวไปซะ
我一定会做到让你物消失在这个世界上。
ฉันก็จะทำให้แกหายไปจากโลกนี้อุ้ย
顾意，
gu yi
你猜我昨天看见谁了？
โอ้โหพ่อโหดเหลือเกิน
谁啊？
zheng ziyan。
อ๋อเหรอเห็นเจอช้างเสี่ยงเมื่อวานเหรอที่ shopping mall ใช่ไหม
逛商场的时候见到他，好像状态不太好。
เขาดูไม่ค่อยดีเลยนะทำไมอ่ะ
你要不要去看看他？
ไปดูหน่อยไหมล่ะ
毕竟他是你朋友。
เธอเป็นเพื่อนของเธอไม่ใช่เหรอ เอาเว้ยถ้าเราตอบว่าไปเนี่ยน่าจะอกหักนะครับ ไม่ไปจ้ะ
你是谁？你是我的宝贝，我为什么要去理郑子妍呢？
เธอเป็นใครเธอเป็นปัจจัยของฉันนะจางสยามเป็นใคร
哎，我真服了你了！
เธอนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะอุ้ยปากหวานไม่อยากจะให้ดูล่ะ
我给你看的东西，这是我们婚礼的主题，你看一下，开开心。
นี่ไงธีมการแต่งงานของเราอ่ะเป็นไงชอบไหม เนี่ยธีมแต่งงานเราอ่ะ ตกถังข้าวสาร ลูกสาวมาเฟีย ลูกคุณหนูเอาไว้ฉีกสัญญาให้หมดหนี้หมดสินแล้วเว้ย เอาไว้
恭喜你，债务还清了。
ยินดีด้วยจ้าเธอจ่ายหนี้หมดแล้วอุ้ย
对了，我以你的名义开了银行户头，
เปิดบัญชีให้ด้วยนะเอาไป
以后呢，我们就共用一张银行卡了。
ต่อไปเราแชร์บัญชีนะเอาไปใช้ซะอุ้ยโอ้โห
安全心心。
เดี๋ยวดูเงินนี้ให้เท่าไหร่อะไรวะเนี่ย อีกแล้วเหรอไอ้นี่ เธออีกแล้วเหรอฮะ ใช่ฉันเองมาเจอหน่อยไหม เอ้ย ไม่ไปเว้ยดูแลตัวเองแล้วกันนะ คนที่แพ้ต้องดูแลตัวเองนะตัว ไหนดูแบงค์ดิ โอ้อะไรเนี่ยเปิดให้เรียบร้อยบัญชีเอาเว้ยไม่มีหนี้ไม่มีสินแล้ว โอ้ โอเค อุ้ยมีบัญชีใหม่ ร่ำรวย เอ้ยตกถังข้าวสาร ได้ลูกคุณหนู ร่ำรวย
真好，我们可以一起生活，一起度假，
ดีจังเลยนะ เราจะอยู่ด้วยกัน
一起管理公司，在一起生个小 gu yi。
แล้วก็
当然
ทำบริษัทแล้วก็มีลูกกันนะอุ้ยเป็นไงบ้างจ๊ะ
也不用全听我的，一切的一切都听你的。
อะไรก็ตามนะที่เธอต้องการที่รักอุ้ย accept อะ เอาเว้ย ได้แอมคนแรกเลยเว้ยเอาวินม
干杯！
เชียสนะแชมเปญชนกัน อุ้ย ลูกคุณหนู รักเรามาตั้งแต่เด็ก
那，老公，我们休息吧。
อุ้ย
好啊。
ขึ้นเตียงกันเถอะนะที่รัก
等等，
ได้เลยเดี๋ยวก่อนสิ
我有一个小提议，我们先玩个游戏，
เล่นเกมก่อนนะเกมอะไรอะ
石头剪刀布，
ไม่เอาอะยิงฉุบแล้วเหรอ
你输了呢就要睡客厅，
ถ้าเธอแพ้ไปนอนห้องนั่งเล่นไป
赢了我们才能睡觉。
แต่ถ้าชนะให้นอนได้อุ้ยเอาเว้ยต้องชนะเว้ย
准备好了吗？
嗯，
พร้อมไหม
准备好了。
พร้อมแล้วจ้า
那我可不让着你了。
มา
接下来我会准备出布哟，
เหรอจะออกกระดาษเหรอ
石头剪刀。
กระดาษ อะไรกระดาษใช่ไหมแล้วก็ออกกรรไกรดิ นี่เราเอ้ยโดน
你都不知道让让
一会儿再让着。
เอ้ย โดนเธอเรียบร้อย แอมซะ อัมเออ โดน ลูกคุณหนู ลูกคุณหนู เออ เอาเว้ยชาตินี้ เกาะเมียกิน เออ เกาะพ่อเมียพ่อตา เออ พ่อตารวย ก็น่าจะเป็นการจบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่ผมยังหาทางไปจบกับยุนสีไม่ได้นะ ก็เดี๋ยว part นี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ part หน้าผมต้องหาทางไปจัดการยุนสีให้ได้นะ โอเคครับ